กาละครั้งหนึ่ง ณ เมืองจำปา เมืองที่ราษฎรทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้การปกครองของพระเจ้าจันไต กษัตริย์ผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เจ้าจันไตเนาะมีมเหสีอยู่สองคน มเหสีเอกชื่อว่านางจันแดง ส่วนมเหสีห้องมีนามว่านางคำปอง มเหสีทั้งสองต่างก็เป็นผู้มีความงดงามทางกายและจิตใจ เป็นคู่บุญคู่บารมีของพระเจ้าจันไต ปกครองราษฎรอย่างมีความสุขเลยมา จนกระทั่งอยู่มามื้อหนึ่ง นางจันแดงมเหสีเอก ได้ให้กำเนิดลูกคนแรกกับพระเจ้าจันไต แต่ก็ดันมีเรื่องพิสดารเกิดขึ้น เพราะนางจันแดงดันออกลูกมาเป็นหมาโตใหญ่ ข่าวที่มเหสีของกษัตริย์ออกลูกเป็นหมา ก็ได้ถูกเล่าขานไปทั่วบ้านทั่วเมือง สร้างความอับอายให้กับพระเจ้าจันไตเป็นอย่างหลาย เขารู้สึกโมโหหลายเลยเนาะ ที่มีลูกเป็นหมา ทั้งๆที่ตนเองก็อยู่ในศีลกินในธรรม ปกครองบ้านเมืองอย่างดีที่สุด แต่ก็ยังโดนชาวบ้านนินทาไปทั่วบ้านทั่วเมือง เจ้าจันไตจึงตัดสินใจว่าจะนำเอาลูกของตนไปฆ่าทิ่มเสีย แต่ก็ยังบ่ทันได้ลงมือ เนาะอยู่ๆหมาตัวนั้นก็เว้ากับพระเจ้าจันไตเป็นภาษาคนว่า พ่ออย่าได้เอาลูกไปฆ่าทิ่มเลย เป็นเพราะกรรมเก่าของลูกจึงเกิดมาเป็นแบบนี้ ขอให้พ่อแม่ช่วยเลี้ยงดูเบิ่งแยงลูกเอาไว้แหน่ เพื่อว่าในอนาคตหากมีศึกสงคราม ตนเองจะอาสาไปรบกับข้าศึกศัตรูให้ เมื่อพระเจ้าจันไตได้ยินแบบนั้น เขาก็เปลี่ยนใจตัดสินใจจะเลี้ยงดูเบิ่งแยงลูกที่เป็นหมาเอาไว้ พร้อมทั้งตั้งชื่อให้ว่าท้าวหมาหยุย นับจากนั้นละเนาะพระเจ้าจันไตและมเหสีเอกจันแดง ก็เลี้ยงดูเบิ่งแยงท้าวหมาหยุยอย่างดี จนเวลาผ่านไปบ่ดน นางจันแดงก็ได้ตั้งท้องลูกคนที่สองให้กับพระเจ้าจันไต กระทั่งเมื่อถึงกำหนดคลอด วันนั้นเองได้เกิดจันทรุปราคาเป็นพระจันทร์สีเลือด สร้างความวิตกกังวลให้กับพระเจ้าจันไตอีกเทื่อหนึ่ง แต่ทว่าครั้งนี้นางจันแดงได้ให้กำเนิดลูกชายที่เป็นมนุษย์ หน้าตาน่าฮักผิวพรรณงดงามผ่องใส เป็นปกติทุกอย่าง แต่แปลกอยู่อย่างเดียวเนาะ คือเด็กคนนี้ที่เกิดมาได้ถือธนูมานำ แต่ก็บ่เป็นหยัง เจ้าจันไตพ่อพระทัยกับลูกชายคนนี้เป็นอย่างหลาย เขาจึงตั้งชื่อให้กับลูกคนนี้ว่าท้าวพุทธราช ซึ่งหลังจากที่ท้าวพุทธราชกำเนิดมาได้แค่เจ็ดวัน นางจันแดงก็เสียชีวิตไป พระเจ้าจันไตจึงได้จัดพิธีเฮ็ดบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับนางจันแดง ผู้ที่เป็นมเหสีเอก เมื่อความโศกเศร้าผ่านพ้นไป นางคำปองมเหสีห้องก็ได้ตั้งท้องและให้กำเนิดลูกสาวกับพระเจ้าจันไต และเจ้าจันไตก็ตั้งชื่อให้กับลูกสาวคนนี้ว่า นางคำฟอง ลูกทั้งสามของพระเจ้าจันไตนี่เนาะ ถูกเลี้ยงดูเบิ่งแยงจนเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่มสาว เป็นที่ฮักใคร่ของปวงประชาชนทุกคน มีก็แต่เพียงแต่นางคำปองเท่านั้น ที่รู้สึกอิจฉาลูกชายของมเหสีเอกอยู่ตลอดเวลา เพราะนางย้านว่าในภายภาคหน้าลูกสาวของตนจะบ่ได้รับราชสมบัติอีหยังเลย เพราะเป็นลูกผู้หญิง แถมยังเป็นลูกของมเหสีห้องอีก นางคำปองก็ได้เริ่มแผนการอันโซฮ้ายขึ้นมาทันที นางรอท่าจนพระเจ้าจันไตเสด็จกลับมาแล้ว ก็ฮีบแล่นเข้าไปหาเข้าไปเฝ้าสามี พร้อมทั้งแจ้งว่า นางถูกท้าวพุทธราชขืนใจในห้องนอน ตอนที่พระเจ้าจันไตบ่อยู่ เมื่อพระเจ้าจันไตได้ฟัง ก็ได้เกิดความโมโหหลาย เลยสั่งให้เพชฌฆาตนำโตท้าวพุทธราชไปทิ่มลงเหว แม้จะท้าวพุทธราชจะอธิบายให้พอฟังแล้วว่ามันบ่แม่นความจริงเลย แต่ท้าวจันไตก็บ่ฟัง ซ้ำยังด่าทอว่า ลูกคนนี้จังแม่นเนรคุณหลาย เฮ็ดแต่เรื่องโซโซเรื่องอับอายแก่บ้านแก่เมือง บ่สำนึกบุญคุณที่นางคำฟองอุตส่าห์เลี้ยงมาจนเติบใหญ่ เมื่อหายแล้วพระเจ้าจันไต ก็สั่งให้เพชฌฆาตนำโตไปทิ่มลงเหียวอย่าให้เห็นหน้าอีกเด็ดขาด เมื่อเพชฌฆาตเนาะช่วยกันนำโตท้าวพุทธราชไปทิ่มลงหน้าผาสูง แล้วก็ได้ทิ่มท้าวพุทธราชลงไปที่ก้นเหี่ยวทันที แต่ด้วยที่เหี่ยวแห่งนี้มีต้นไม้และเครือไม้ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่หลายเมื่อท้าวพุทธราชถูกทิ่มลงไป เขาก็ไปติดอยู่กับเครือไม้และต้นไม้ เหตุให้รอดชีวิตอยู่ได้ แต่ก็บ่สามารถที่จะกลับคืนมาจากก้นเหี่ยวได้ เมื่อท้าวหมาหยุยบ่เห็นน้องชายหลายมือจึงได้ออกตามหาท้าวได้ดมกลิ่นของน้องไปเรื่อยๆจนไปฮอดหน้าผาแห่งหนึ่งและได้เห็นว่าน้องชายยังบ่ตาย ท้าวหมาหยุยจึงพยายามที่จะลงไปช่วยก่อนที่จะผิดพลาดตกลงจากหน้าผาแต่ก็ดันมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเนาะทุกคน เพราะว่าท้าวหมาหยุยสามารถเหาะได้ จากนั้นท้าวหมาหยุยก็ได้เหาะไปเอาน้องชาย แล้วก็ได้ให้น้องชายขึ้นขี่หลังก่อนที่จะพากันเหาะกลับไปที่พระราชวังเพื่อไปเอาธนูคู่กายของท้าวพุทธราช เมื่อได้ธนูมาแล้วสองพี่น้องก็พากันเหาะหนีออกจากเมืองไปเลยเนาะ ท้าวหมาหยุยและท้าวพุทธราช พากันเหาะเข้าไปยังป่าหิมพานต์ โดยหวังว่าจะได้พบกับฤาษีในป่าแห่งนี้แล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์ ทั้งสอง พากันเหาะมาจนถึงสระบัวแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบรรยากาศที่สวยสดงดงามหลาย จึงได้ตัดสินใจหยุดพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างหนองสระบัวแห่งนี้ ซึ่งในบริเวณที่ทั้งสองกำลังพักดื่มน้ำในหนองสระบัวอยู่นั้น พวกเขาก็ได้เหลียวไปเห็นสาวงามนางหนึ่งที่กำลังเก็บดอกบัวอยู่ในหนองน้ำ นางเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยสดงดงามหลายมีผิวพรรณวรรณะอันผ่องใส เสื้อผ้าอาภรณ์ก็งดงามคือกับนางฟ้านางสวรรค์ เพราะเหตุนั้นจึงได้สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับท้าวพุทธราชหลาย จนเกิดความสงสัยว่านางผู้นี้มาจากไส ท้าวพุทธราชจึงได้เอ่ยปากถามไปว่าน้องนางเอ๋ยเจ้าเป็นลูกเต้าเล้าไผ่นอ เหตุใดจึงมาเก็บดอกไม้ในป่าเลิกแบบนี้ หรือว่าเจ้าเป็นผีสางนางไหมแปลงกายมาเที่ยวลิ้นบ่เด เมื่อนางผู้นั้นได้ยิน ก็ได้โห่เราะออกมาเสียงดังเลยเนาะ พร้อมทั้งตอบกับท้าวพุทธราชว่า ตนนี้มีชื่อว่านางโบคำ และก็บ่ได้แม่นผีสางนางไม้อย่างที่เจ้าเว้า แต่เป็นคนคือกันกับเจ้าหั้นแล้ว เพียงแต่เกิดมาจากดอกบัว และมีฤาษีฮับไปเลี้ยงเบิ่งแยงเป็นลูก จากนั้นนางบัวคำก็ได้ถามท้าวพุทธราชกลับไปว่า แล้วเจ้าละเป็นไผมาจากแห่งหนใดน้อ เฮ็ดหยังจึงมาอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ ท้าวพุทธราชก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนางบัวคำฟัง พร้อมกับขอให้นางพาไปยังอาสมของฤาษี เพราะพวกตนอยากจะขอเป็นศิษย์เพื่อเล่าเรียนวิชากับฤาษี นางบัวคำก็เลยพาทั้งสองเดินทางกลับไปยังอาสมของผู้เป็นพ่อ เมื่อมาถึงเนาะ ท้าวพุทธราชและท้าวหมาหยุยก็ได้พบกับฤาษีอย่างสมใจ จึงได้ฝากโตเป็นศิษย์ ฤาษีเองก็ได้เมตตารับเอาทั้งสองไว้เป็นลูกศิษย์ พร้อมกับสอนวิชาความรู้ทุกอย่างให้ ซึ่งสองพี่น้องนี่เนาะอาศัยอยู่กับฤาษีนานพอสมควร จนท้าวพุทธราชและนางบัวคำเกิดความผูกพันและฮักกัน ในที่สุดท้าวพุทธราชจึงได้เอ่ยปากขอนางบัวคำจากพระฤาษีให้มาเป็นภรรยาของตน เมื่อฤาษีเพ่งจิตเบิ่งแล้ว เขาก็ได้เห็นว่าทั้งสองนี่เนาะเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว ฤาษีจึงได้ยกนางโบคำลูกสาวของตนให้เป็นภรรยาของท้าวพุทธราช พร้อมกับเนรมิตปราสาทหลังบักใหญ่พร้อมด้วยคนรับใช้หลายคนให้กับลูกสาวและลูกเขยของตนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นับจากนั้นมาท้าวพุทธราช นางโบคำ รวมทั้งท้าวหมาหยุย จึงได้ปักหลักอาศัยอยู่ในโฮมกันในปราสาทท่ามกลางป่าหิมพานต์แห่งนี้เลยไป ตัดมาที่พระเจ้าจันไตเนาะ หลายมือหลายวันเขา เล่าก็เริ่มคิดถึงโอรสทั้งสองคน บ่ฮู้ว่าตอนนี้เป็นตายให้ดีประการใด พระองค์จึงได้สั่งเกณฑ์ไพร่พลเพื่อออกเดินทางตามหาลูกชายทั้งสอง เจ้าจันไตเนาะพยายามตามหาเบาะแสของลูกชายเข้าไปในป่า ซึ่งตอนนั้นเองได้มียักษ์ตัวหนึ่งที่กำลังออกมาหากินอยู่แถวนั้นพอดี มันได้เห็นขบวนเสด็จของเจ้าจันไต ก็เลยแปลงกายเป็นกางทองออกมาล่อลอกหวังว่าจะจับเจ้าจันไตกินเป็นอาหาร ซึ่งมันก็ได้ผลเนาะ เมื่อพระเจ้าจันไตได้เห็นกางทองตัวนั้น เล่าก็อยากที่จะได้ แล้วก็ได้สั่งให้ทหารขี่ม้าล่อมันเอาไว้ แต่กางทองก็สามารถหนีและหลอกล่อให้พระเจ้าจันไต ลงกับพวกทหารจนได้ เมื่อพระเจ้าจันไตเนาะขี่ม้าตามกางทองไป เพียงลำพัง เมื่อเข้าไปในป่าเลิก แล้วกางทองก็หยุดแล่น แล้วก็ได้แปลงกายเป็นยักษ์โตบักใหญ่สูงเพียงฟ้า เมื่อพระเจ้าจันไตรู้สึกโตอีกทีเล่าก็บ่เห็นไผแล้ว มีเพียงแต่เล่าคนเดียวกับยักษ์โตใหญ่อยู่ในกลางป่า เจ้าจันไตเนาะจึงได้เกิดความย้านหลาย เล่าจึงคุกเข่าลงกับพื้น เพื่อขออ้อนวอนชีวิตกับยักษ์ แล้วพระองค์ก็ได้บอกกับยักษ์ว่า เล่านี้เป็นเจ้าเมือง มีข้าทาสบริวารหลาย ถ้ายักษ์กินเจ้าเมืองไปก็จะได้กินแต่เพียงคนเดียว แต่ถ้ายักษ์ปล่อยให้เล่ากลับไปที่เมือง เล่ารับปากว่าจะส่งสาวงามเนื้อนุ่มนิ่มในเมืองมาให้กินทุกมื้อ เมื่อยักษ์ได้ยินแนวนั้น ก็ได้ปล่อยให้เจ้าจันไตกลับคืนเมืองเพื่อเฮ็ดตามสัญญากันไว้ เมื่อเจ้าจันไต เดินทางกลับมาจนถึงเมืองของตน แล้วเล่าก็ได้ออกคำสั่งให้ทหารจัดหาหญิงสาวในเมือง แล้วไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าเพื่อเป็นอาหารของยักษ์มื้อละหนึ่งคน ตามที่ได้สัญญาเอาไว้กับยักษ์ แต่พอหลายมื้อหลายวันผ่านไป หญิงสาวในเมืองก็เริ่มหมดไป บ่เหลือที่จะส่งไปให้ยักษ์กินอีกแล้ว เหลือก็แต่เพียงนางคำฟอง ลูกสาวที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของเล่าเท่านั้น และถึงแม้ว่าเจ้าจันไตจะฮักลูกสาวหลายเพียงใด แต่ก็สุดท้ายแล้วเนาะเล่าจึงตัดสินใจส่งลูกสาวตนเองไปให้ยักษ์กินตามสัญญา ซึ่งนางคำฟองเนาะได้เสียใจหลาย ที่ได้ฮู้ว่าจะต้องกลายเป็นอาหารของยักษ์ เมื่อถึงวันที่จะต้องเข้าป่า นางคำฟองก็ได้แต่งโตเต็มยศ แล้วได้ไปกราบลาพ่อและแม่ก่อนจะยกขบวน เดินหน้าเข้าไปเป็นอาหารของยักษ์ และซึ่งก้อนหน้าที่นางคำฟองจะถูกยักษ์กินหนึ่งคืน ท้าวพุทธราชก็ได้เกิดฝันประหลาด เล่าได้ฝันว่า เมืองจำปานี่เนาะ ได้เกิดความวุ่นวาย มีไฟไหม้ไปทั่วบ้านทั่วเมือง ปราสาทต่างๆก่อพังทลาย แต่ท้าวพุทธราชนี่เนาะ ได้เทน้ำดับไฟในเมืองจนหมด แล้วก็มีดวงจันทร์ลอยขึ้นเหนือฟ้า ทอแสงไปทั่วบ้านทั่วเมือง พอเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ท้าวพุทธราชก็ได้นำเอาคำฝันไปเล่าให้แก่พระฤาษีฟัง พระฤาษีจึงเฮ็ดทำนายว่า ชาวเมืองจำปา จะถึงข่าวเคราะห์เข็ญ แต่จะมีผู้มีบุญญาธิการหลาย ได้มาอาปัดเป้าเคราะห์เข็ญให้ให้ออกไปจากเมืองใด และท้าวพุทธราชเองก็จะได้พบกับคู่ครองอีกหนึ่งคน ซึ่งหลังจากที่นางคำฟองถูกยักษ์กินไปแล้วเนาะ ด้วยความที่ท้าวหมาหยุยและท้าวพุทธราชเกิดความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองหลาย และคิดฮอดพ่อนำอีก ทั้งสองจึงได้ล่องเหาะเข้าไปเบิ่งในเมืองจำปา ว่ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นกันแท้ พอไปฮอดเมืองเนาะ เมืองจำปาในตอนนี้บ่ต่างหยังกับเมืองฮ้างเลยเนาะทุกคน พ่อทั้งสองไปสอบถามนำชาวบ้านจึงได้ฮู้ว่า พระเจ้าจันไตนี่เนาะได้เฮ็ดสัญญากับยักษ์ ให้เอาสาวงามไปให้กินมือละคน พ่อทั้งสองได้ยินดังนั้น จึงอาสาไปปราบยักษ์ตัวนั้นให้ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ย่อมบ่เป็นผลดีต่อบ้านเมืองเป็นแน่แท้ พ่อทั้งสองไปหาที่อยู่ของยักษ์ในป่าใหญ่ แล้วก็ได้มาพบถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งปากถ้ำนั้นเนาะเต็มไปด้วยกองกระดูก ภายในถ้ำก็มียักษ์นอนพุงกลางอยู่ในนั้นตัวหนึ่ง ท้าวหมาหยุยก็ได้เข้าไปถามกับยักษ์ตนนั้นว่า กองกระดูกเหล่านี้มาจากไส เป็นหยังจึงมีหลายขนาดนี้ เมื่อยักษ์ตนนั้นได้ฟังแล้วก็ได้โห่ขึ้น แล้วก็ตอบออกมาว่า โครงกระดูกเหล่านี้เป็นของหญิงสาวทั้งหลายจากเมืองจำปา ที่เจ้าเมืองได้ส่งมาให้เรากินทุกมื้อ และเมื่อวานนี้ก็ได้กินนางคำฟองไป นางเป็นถึงเจ้ายิ่งของเจ้าเมือง เมื่อท้าวหมาหยุยได้ฟังคำตอบของลาว ก็ได้เกิดความเวทนานึกสงสารน้องสาว และก็ชาวเมืองที่มาพบกับจุดจบแบบนี้ ท้าวหมาหยุยจึงขอท้าฮบกับยักษ์เพื่อแก้แค้นให้กับชาวเมืองจำปา ซึ่งยักษ์ตัวนี้ก็ได้รับคำท้าเนาะทุกคน แล้วทั้งสองก็ได้ต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดหลาย ท้าวหมาหยุยจึงได้ให้ท้าวพุทธราชมาโฮมรบนำ จนสุดท้ายเนาะ ยักษ์ก็ได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับสองพี่น้อง และโดยเหตุผลที่ว่า ยักษ์มันจะฆ่าตนเพื่อล้างแค้นให้กับชาวเมือง มันจึงเสนอว่าจะมอบไม้เท้าวิเศษที่สามารถซุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้ ให้แก่ท้าวทั้งสองเพื่อแลกกับการไว้ชีวิตของตน ท้าวพุทธราชและท้าวหมาหยุยก็ยอมรับคำเสนอนั้น แล้วก็ใส่ไม้เท้าวิเศษที่ยักษ์มอบให้ซี่ใส่กองกระดูกให้สาวงามจากเมืองจำปาทุกคนฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งเนาะ ซึ่งในหมู่ของสาวงามที่ฟื้นคืนชีพนั้นเนาะทุกคน มีอยู่คนหนึ่งที่สง่างามและโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ จนเฮ็ดให้ท้าวพุทธราช เกิดความหลงฮักนางคนนั้น และนางคนนั้นก็คือนางคำฟองนั่นเอง แต่ท้าวพุทธราชก็จำบ่ได้ เราจึงขอให้นางมาเป็นคู่ครองของตน นางคำฟองก็บ่ปฏิเสธเนาะ จากนั้นสาวงามทุกคนก็เดินทางกลับไปที่เมืองจำปา ส่วนท้าวพุทธราชท้าวมาหยุยและนางคำฟอง ก็ได้เดินทางกลับไปที่ปราสาทกลางป่าหิมพานต์ตามเดิม และแล้วเรื่องเล่าก็ได้ดังไปฮอดหูของพระเจ้าจันไต แล้วก็ได้สอบถามสาวงามจึงได้ฮู้ว่า ลูกชายตนเองได้ปราบยักษ์ตัวนั้นแล้วส่วนนางคำฟองก็ได้ไปอยู่นำท้าวพุทธราชในป่าหิมพานต์ เมื่อเจ้าเมืองจันไต ได้ยินแนวนั้นก็ได้สร้างความปิติให้กับพระเจ้าจันไตเป็นอย่างหลาย ที่ได้ฮู้ว่าลูกทั้งสามยังมีชีวิตอยู่ เจ้าจันไตจึงได้หีบสั่งให้ตั้งขบวนเสด็จเพื่อไปฮับลูกทั้งสามกลับคืนเมืองทันที โดยเจ้าจันไตได้เสด็จไปด้วยตัวเองเลยเนาะ เมื่อไปถึงปราสาทของท้าวพุทธราช เจ้าจันไตก็ได้ให้ท้าวพุทธราช ท้าวมาหยุยกลับไปครองเมืองจำปาต่อจากตน ซึ่งท้าวมาหยุยและท้าวพุทธราชก็ยินดี แต่ก่อนจะกลับออกไป ลาวก็ได้พานางโบคำไปกราบลาฤาษี และกลับอามานำกัน เมื่อมาถึงเมืองจำปา แล้วเจ้าจันไต ก็โปรดจัดพิธีแต่งตั้งท้าวพุทธราชให้เป็นเจ้าเมืองคนใหม่ทันที โดยมีนางโบคำและนางคำฟองเป็นมเหสี เมื่อนางคำปองมเหสีคนรองของพระเจ้าจันไต ได้ยินข่าวว่าเมืองจำปากำลังจะมีเจ้าเมืองคนใหม่ และลูกสาวของตนจะได้เป็นมเหสีด้วย นางก็ดีอกดีใจหลายจึงได้หีบลงมาจากปราสาทพ่อเมื่อตีนของนางคำปองได้เหยียบลงพื้นดิน ธรณีกับสูบนางลงไปในนรกทันที เพราะกรรมเก่าที่นางเคยเฮ็ดเอาไว้กับท้าวพุทธราชนั่นเอง และนับตั้งแต่นั้นท้าวพุทธราชก็ได้ขึ้นครองเมืองทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเลยมา มีเพียงแต่ท้าวมาหยุยที่คอยออกเที่ยวเล่นไปมาระหว่างเมืองจำปากับอาสมของฤาษีในป่าหิมพานต์ กระทั่งฤาษีได้เห็นว่าตอนนี้ท้าวมาหยุยก่อหมดสิ้นกรรมที่เคยก่อเอาไว้ แล้วฤาษีจึงได้ซุบกายให้แก่ท้าวมาหยุย ให้เล่าได้มีร่างกายเป็นมนุษย์และเป็นสื่อให้ให้ท้าวว่า ท้าวหางปองเป็นมนุษย์ที่มีรูปกายงดงามหลายเลยเนาะ หลังจากที่กลายเป็นมนุษย์แล้วท้าวหางปองก็ได้ลาพระฤาษีเดินกลับไปหาพระบิดาที่เมืองจำปาเมื่อเจ้าจันไต ได้เห็นท้าวมาหยุยเป็นชายหนุ่มรูปงามเล่าก็ได้ป้าปลื้มเป็นอย่างหลาย จึงได้แบ่งเมืองจำปาครึ่งหนึ่งให้แก่ท้าวมาหยุยพร้อมกับพระราชทานมเหสีให้แก่ท้าวมาหยุยสองคน ชื่อว่านางคำซาวและนางแพงพัน นับจากนั้นเองแล้วเนาะทุกคนท้าวหางปองหรือท้าวมาหยุยพร้อมกับท้าวพุทธราชก็ร่วมกันปกครองเมืองจำปาคนละครึ่งให้มีความสุขสืบไป เนาะและทั้งหมดนี้เนาะก็คือเรื่องเล่าของท้าวหมาหยุยกษัตริย์ผู้มีชาติกำเนิดเป็นหมา ที่คอยเอามาฝากทุกคนในมือนี้ ถ้าผิดพลาดบ่อนใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับหยังก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคน บาย